สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปุ๊กจะมาสอนนะคะ การใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ในการลอกลาย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวยาทาเล็บที่เราชอบ ส่วนยาทาเล็บเนี่ยพี่ขอให้เลือกเป็นยาทาเล็บที่เป็นเนื้อด้าน แล้วก็เป็นสีแบบอ่อนๆ น้ำเปล่า แอลกอฮอล์ หนังสือพิมพ์นะคะ ตัดลายเอาไว้นะคะ ชอบลายประมาณไหนก็ตัดเอาไว้ ส่วนกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยพี่ก็แนะนำว่าจะต้องเป็นหนังสือพิมพ์ใหม่ด้วย ขั้นตอนในการทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือล้างเล็บทาสีเล็บให้เรียบร้อยตามที่เราต้องการ แต่เราจะต้องรอให้ตัวยาทาเล็บเนี่ยแห้งหมาดๆก่อน จากนั้นใช้ตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ จุ่มลงไปที่น้ำก่อน จุ่มทิ้งไว้สักประมาณสักสิบวินาทีก็ได้ค่ะ ให้สักสิบวินาที คือมันจะต้องเปียกประมาณแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ติดลงไป กดทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ เพื่อที่เราต้องการให้ตัวลายเนี่ยมันซึมลงไปที่ตัวเล็บก่อน พี่ก็จะวางทิ้งไว้ก่อนนะ ส่วนอันนี้เป็นอันที่ว่าตะกี้นี้พี่ติดไว้แล้วล่ะ อันนี้พี่จะลอกให้ดู เรารอให้ตัวกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมันหมาดแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะค่อยๆลอกออกโอเค ตัวลายมันจะค่อยๆติดลงไปแบบนี้ บางครั้งอาจจะมีคราบของหนังสือพิมพ์ติดลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆแบบนี้ก็ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเคลือบเนี่ยมันก็จะซึมหายไปเอง เวลาที่เราลอกลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เคลือบนะคะ น้ำยาท็อปโค้ทให้เรียบร้อย หรือบางคนหลังจากที่เคลือบท็อปโค้ทแล้วอยากจะติดเครื่องประดับอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะคะ พอเราเคลือบลงไปไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นคราบเมื่อกี้มันก็จะซึมลงไปหายลงไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนะคะ ที่พี่ลอกไว้ให้ดูแล้ว เสร็จออกมาก็จะเป็นประมาณนี้